สวัสดีค่ะ อ่ะ โอเค แอดมินมาแจกแนวทางหวยลาวเนาะ ก็ขออนุญาตไม่ test สถิติย้อนหลังนะคะ ถ้าคุณอยากดูสถิติย้อนหลังนะคะ ลองได้ไล่ดูคลิปเนาะหวยลาวที่แอดมินแจกนะคะ สูตรที่ 68 ดูแล้วกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวแอดมินมาแจกแนวทางเลยแล้วกันนะคะ สูตรนี้เนี่ยเราจะกรอกเลข 6 ตัวเนาะ หากใครมีโปรแกรมนะคะ คุณจะ test 3 ตัวบน 2 ตัวล่างก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เลยนะ โอเค เดี๋ยวแอดมินคีย์ข้อมูลนะ 949 นะคะ 497 นะคะ อันนี้ก็คือผลของวันที่ 22 พฤศจิกาที่ผ่านมาเนาะ ก็เราก็ได้เลขวินออกมาตามนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปวินเล่นนะคะ 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็คือแนวทางหวยลาวเนาะ โอเค หวยลาวนะคะ วันที่ 25 นะคะ ทับ 11 ทับ 67 นะคะ อันนี้คือสูตร 68 นะคะ วินที่เราได้นะคะ ก็คือ 570496 นะคะ ก็ไปวินนะคะ สูตรนี้นะคะ น้องแตกเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ค่อยหลุดนะ ไม่ค่อยหลุดนะคะ สามารถตามต่อได้นะคะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินไปก่อนนะคะ มาไวเคมไวนะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้รวยรวยรวยเหมือนกันนะคะ ในคืนนี้นะจ๊ะ อ่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ